ถ้าพูดถึงความสุขแล้ว ผมจะบอกทุกคนว่า ความสุขคือสิ่งมหัศจรรย์ของ โลก โลกไหนโลกนี้แหละโลก planet เนี่ยคือ planet ก็คือโลกใบกลมๆที่เป็น หนึ่งใน ระบบสุริยะเนี่ยที่เราเรียนหนังสือกันมา แต่ใน planet เนี่ยเป็นลูกกลมๆแต่คนก็ดีต้นไม้ก็ดี ทะเลก็ดีต้น สัตว์ทั้งหลายมนุษย์สัตว์เดรัจฉาน มันก็อยู่ใน planet นี้ถูกไหมครับพออยู่ตรงนี้ปั๊บ ปรากฏว่าสิ่งมหัศจรรย์มันคือความสุขและความสุข มันเกิดที่ว่าที่ไหนที่ตรงไหนเออตรงนี้ นะครับมันเกิดที่ตรงไหน สังเกตดูให้ครับความสุขอยู่ที่พึงพอใจทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ความสุขที่พึงพอใจเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆใช่ไหมครับ และนั่นก็คือความมหัศจรรย์ใครก็ตามที่ได้ความสุขใน แบบพึงพอใจ เป็นความมหัศจรรย์นะครับ แต่ต้องบอกกันนะครับ ความสุขคือความมหัศจรรย์ของชีวิตมันสร้างได้ครับ สร้างได้ด้วยแต่ที่ FocusMindForum นี่สอนยังไงสอนคือให้รู้จักความสุขที่ดีและปลอดภัย ดีและปลอดภัย นั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่ต้องมาเดือดร้อนอีกนั่นแสดงว่ามันมีความพึงพอใจแบบที่ ไม่ดีด้วยสิใช่ นะครับมันมีด้วยเพราะงั้นตรงนี้คือในรายละเอียดที่ทำไมเราต้องเรียนกันพอเรารู้ปั๊บเนี่ยเราก็จะเดินทางในชีวิตได้อย่างสบายเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเผชิญปัญหาอุปสรรคใดๆกลับกลายเป็นว่ามันน้อยลงไปนะครับเราก็ความโลภความโกรธความหลงมันก็น้อยเพราะเราสามารถละมันตรงนั้นได้นั้นความสุขคือความมหัศจรรย์ของชีวิตเราสร้างมันได้ครับ ผม FocusMindForum ครับยินดี ไปอบรมให้ท่านทุกที่เลยสวัสดีครับ